สวัสดีครับ ช่องทีเด็ดฟุตบอลวันนี้วิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลก ไม่พลาดนะครับ ทีเด็ดดีๆแบบนี้สามารถกดติดตามกด Subscribe เข้ามาได้โอกาสชนะถึง 80-90% เลย ก็คัดมาแล้วแบบนี้ทุกวันวันละ2ตัววันละ2คู่ตามกันมาได้นะครับช่วงนี้ฟุตบอลลีกใหญ่กลับมาเตะกันเยอะมากชอบลุ้นชอบเชียร์เชียร์ไปกับเราโปรโมชั่นเยอะค่าคอมมิชชั่นก็มีแถมมีลิงก์รับทรัพย์สามารถสร้างรายได้ให้กับท่านตลอด 24 ชั่วโมงสนใจคลิกกันมาได้นะครับ วันนี้เราจะไปที่ฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกครับเป็นแบงค็อกยูไนเต็ดเปิดบ้านพบการท่าเรือ FC เจ้าบ้านอันดับ 2 ทีมเยือนอันดับ 6 นะถือว่าแบงค็อกปีนี้ฟอร์มกลับมาดีขึ้นเยอะเลยนะฮะราคาเปิดมาครึ่งควบลูกเจอกันมา 6 เกมหลังล่าสุดเสมอกันเยอะนะฮะถึง 5 เกมมีการท่าเรือชนะเกม 1-1-0 นะปี 2020 เสมอกันเยอะคู่นี้ มาดูฟอร์มแบงค็อกกันหน่อย 10 เกมหลังล่าสุดแพ้เกมเดียวต่อบุรีรัมย์ทั้ง 3-0 บอลถ้วย แล้วก็ผลงานก่อนหน้านี้มีเสมอ 2 ชนะไปถึง 7 เกมผลงานดีนะครับแล้วบวกดีด้วยบวกไป 4 เสียเกมเดียวเองอ่ะ โดนหาร 1 นะเปอร์เซ็นต์การบวกสูงเลย มาดูแบงค็อกในบ้านกันหน่อยครับ 10 เกมหลังล่าสุดแบงค็อกในบ้านมีแพ้ 2 เสมอ 1 แล้วก็ชนะไป 7 เกมอัตราการบวกดีมากนะครับบวกไปถึง 6 และเสียไป 3 นะครับเปอร์เซ็นต์การบวกถึง 66% นะเชียร์ได้นะครับแบงค็อกผลงานช่วงหลังดีขึ้นเยอะเลยแพ้ยากเหนียวแน่นนะฮะ การท่าเรือ 10 เกมหลังล่าสุดมีชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ไป 4 เกมบวกไป 2 เกมเสมอ 1 นะแล้วก็แพ้ไป 5 เกมนะครับถือว่าผลงานช่วงหลังไม่ค่อยดีนะเก็บชัยได้น้อยแต้มน้อยด้วย บวกน้อยต่างหากเกมเยือนการท่าเรือยิ่งแย่นะครับเก็บชัยได้เกมเนี่ยจนจะสุโขทัยนะแล้วก็มีเสมอไป 5 แพ้ไป 4 นะโอ้โหผลงานไม่ดีเลย แล้วก็ล่าสุดได้โค้ชโชคมานะ10 เกมหลังล่าสุดเนี่ยบวกไปเกมเดียวเสมอ 1 เสียไปถึง 6 เกมนะเปอร์เซ็นต์การบวกการท่าเรือเกมเยือนไม่ดีน้อยมากนะถ้าดูจากเนื้อผ้าแล้วด้วย แบงค็อกในบ้านบวกดีด้วยนะครับเชียร์แบงค็อกในบ้านดีกว่านะไปดูราคากัน ราคาเปิดมาเจ้าบ้านครึ่งคุบลูกนะได้เต็มเลยนะครับลองได้ 1.86 เต็มก็เต็มนะแล้วก็มีราคาครึ่งลูกนะได้ 1.83 โอ้โหคู่นี้เปิด 2 ราคาเลยนะก็คิดว่าแบงค็อกเก็บชัยได้ครับจัดได้เลยครึ่งคุบลูกเหลือครึ่งลูกครับคิดว่าเจ้าบ้านดูดีกว่านะครับเปอร์เซ็นต์การบวกสูงจัดแบงค็อกยูไนเต็ดในบ้านรับทรัพย์ครับ ส่วนคู่ที่2จะไปที่ไทยพรีเมียร์ลีกครับเป็นหนองบัวพิชญะเจอชลบุรี FC นะครับเจ้าบ้านอันดับ16ทีมอันดับ3ราคาเปิดมาชลบุรีต่อปปนะฮะผลงานช่วงหลังเจอกันมาชลบุรีดีกว่านะแต่เป็นการชนะในบ้าน3เกมนะหนองบัวชนะ1ก็เหมือนบอลบ้านใครบ้านมันเหมือนกันนะปีนี้หนองบัวพิชญะไม่ค่อยดีนะต้องจูนหน่อย10เกมหลังล่าสุดดูเจ้าบ้านเด็กไม่ชนะใครเลยครับแต่เสมอเยอะ เสมอไป6แพ้ไป4นะครับอัตราการบวกไม่มีบวกเลย มีเจ้าไป2แล้วก็บวกไป5เกมผลงานก็ถือว่าไม่ดีนะต้องจูนแล้วนะครับ หนองบัวพิชยะในบ้าน 10 เกมหลังล่าสุดมีชนะ 2 นะเริ่มมีชนะแต่ก็เหนียวแน่นนะครับ เสมอไป 5 แพ้ไป 3 ในบ้านบวกไป 3 เกม เสมอ 1 แล้วก็เสียไป 4 เกมนะฮะ <coughs> มาดูผลงานของชลบุรี FC กันหน่อยนะทีมเยือน ชลบุรี 10 เกมหลังล่าสุดนี่ก็มีชนะ 4 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 5 นะครับ แล้วก็อัตราการบวกดีเลยบวกไป 4 เกม เสียไป 4 เกมนะครับ ถือว่าชลบุรีใช้ได้นะ เกมเยือนชลบุรี 10 เกมหลังล่าสุดนี่ก็มีชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ไป 4 เกม บวกไป 4 เสมอ 1 แล้วก็เสียไป 3 เกม 3 เกมหลังน่าเป็นห่วงจังเสียหมดเลย พีทีประจวบแพ้ไป 3-1 แพ้บุรีรัมย์แพ้นครราชสีมานะครับ ช่วงหลังชลบุรีตกลงนะ แต่ผลงานโดยรวมยังดีกว่าเจ้าบ้านนะครับ ตัวเลขดีกว่า ก็คิดว่าเชียร์ชลบุรีได้ มาดูราคากันหน่อย ชลบุรีปป 1.9 ครับ รองได้ 1.96 คิดว่าชลบุรีฟอร์มยังดูดีนะครับ ผลงานโดยรวมยังพอหวังพึ่งได้นะ โค้ชเตี้ยน่าจะนำทีมกลับมาได้ในวันนี้ คิดว่าเชียร์ชลบุรีดีกว่าครับปปเท่านั้นจัดได้นะครับ ทีเด็ด2คู่นี้ชอบตามกันมาได้โปรโมชั่นเยอะ ค่าคอมมิชชั่นก็มีแถมมีลิงก์รับทรัพย์สามารถสร้างรายได้ให้กับท่านตลอด 24 ชั่วโมง สนใจคลิกกันมาได้ วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วย สวัสดีครับ